กับหมายนี้อาจสิเป็นคือวันที่สิบห้าสิงหานะครับ เมื่อที่ริวสยองได้นกเฉลยแต้มที่ยี่สิบหกครับ ฝนมาแล้วครับพี่น้อง ปันปานเป็นขึ้นนกต้นที่สองครับฝนมาครับ มันสิแล้วบ่ละครับมื้อนี้ได้พาฝนก็ยังมือวันที่สิบห้าครับพี่น้อง ครับฝนมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้นกปันปานมีนกเขาแล้วครับคู่ใส่กันแล้วครับ แต่ริวสยองผมยัง คันย้นอยู่ครับเอาครับมาแล้วครับฝน คันฝนบ่เศร้าก็ได้พาฝนเอานกลงแล้วครับพี่น้อง เนื่องจากฝนมาแห้งแล้วครับปันปานไปบ่ได้ถึงต้นอยู่ครับ จักสิขึ้นบ่ขึ้นเด้อครับ ครับอากาศเย็นๆครับพี่น้อง นี่ครับนกปันปานครับคู่ใส่กันอยู่ครับ ครับฝนก็มาลงเม็ดมาแล้วครับ เบาบานขาดคำครับมาแล้วครับพอฝนตกปันปานขึ้นนกมาได้แล้วครับกลับมาแล้ว แต่ว่านกอ้ายคู่เหรอเนี่ย นี่แหละครับอากาศหน้าฝนครับเล่นน้ำเล่นฝนแบบนี้แหละครับ ผ่านอยู่ครับเล่นฝนครับ